ครับผมเช่นเคยครับ พบกับช่างบาสขายอะไหล่sonicมือ2ครับวันนี้ก็เตรียมจัดส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าบอกว่า ให้จัดส่งวันนี้เราก็จัดให้นะครับ นี่ครับอ่ะ สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ฟังเสียงหน่อย เหมือนเดิมครับสตาร์ทง่ายนะครับ น้ำมันไม่ค่อยมีนะพอดี ไม่ได้เติมน้ำมันไว้ให้เยอะเพราะว่ามีการขนส่งนะครับ อันตราย นี่ แต่ดัง เหมือนเดิมครับ ใช้งานได้ทุกๆระบบรถประมาณนี้นะครับ สวยๆครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ รอรับเลยนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอน โอเคครับ อากาศค่อนข้างร้อนวันนี้ โอเค เอกสารก็เดี๋ยวไปกับขนส่งนะครับ โอเคครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ซีลรถนะครับ เพื่อ ป้องกันแรงรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เราจะ จัดส่งให้ถึงมือลูกค้าโดยปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ซีลรถเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการขึ้น นำรถนั้น จัดส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคครับผมฝาก ติดตามเพจช่างบาสขายอะไหล่sonicไว้ด้วยนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube และ TikTok นะครับ สวัสดีครับ